ขอบคุณมากครับด้านนี้
ทำยังไงดีนะ
อ้าวอย่าบอกนะว่าจะลุกหนีกันหมดเลยอ่ะ
ให้เธอบอกรักฉันมา
โอ้โห
คนละ
โอ้โห
เลย
ตังหมดแล้วเขาบอกโอ้โหไปกันหมดเลย
มึงเป็นอะไร
โอ้ ป้าไปกันหมดเลยเป็นไงเป็นไง
เต้นไปเลยวันโทนี่เต้นนี่คนนี้ไปเต้นให้กับ
โอ้โห โอ้โห
ซังมา ให้เต้นกับซังมาเป็นครูสอนเต้นเลย
อ้าวอ้าว โอ้โห
เป็นครูสอนเต้น
นี่ให้รอบเดียวนี่ไปกันหมดเลยเหรอ
สเต็ปเต้นนี่มาจากเขาเลยเกาหลีนี่ไปอยู่มา7 ปี
โอ้
ไปอยู่มา7 ปีไปสอนเต้นเนี่ยเหรอ
โหไม่ได้ตัวใหญ่ก็ไปอีกบอลไปอีก
ไม่ไปเก็บขยะที่นั่น
โอ้โห
ดูการเต้นมา
โอ้โห ป้าเหลืออยู่สองโต๊ะ เอ้ยเหลืออยู่โต๊ะเดียวเขามาด้วยกันเนี่ยเขาแยกกันเล่นแล้ว
นี่เต้นมันตายเหรอ โอ้ย โอ้ย อะไรเนี่ย เขาให้เต้นกำนังพี่อะไรของพี่เนี่ย
ขออนุญาตครับใครเต้นทำดนตรีจังซี่
มันเมาตรงไหน
มันไม่ถูกสเปคผมเลยนี่ผมกำลังจะตายนะฮะ
อ่ะ รอบนี้จัดสรรเป็นรอบสุดท้าย สำหรับค่ำคืนนี้
เขามีแต่ อ๋อมันเงียบไปแล้วเอาเสียงตบมือให้กับแดนเซอร์ดังๆสักครั้ง แอม ร้องเพลงนี้ดีกว่าเพลงฝรั่งฝรั่งนิดหนึ่งเอาเป็นเพลงฝรั่งนะ
รอบนี้จัดสรรเป็นรอบสุดท้ายสำหรับค่ำคืนนี้พรุ่งนี้จะเจอกัน
ฝรั่งอ๋อ
เอาแบบเซ็กซี่เอาเสียงตบมือให้กับน้องแอมดังๆสักครั้งครับ
ใหม่ครับ โอ้โหสมาชิกเรา